เขาก็ขายได้ เขาให้เรามาสามเหรียญในค่าแบบเหมือนเก็บ เก็บให้เขาในแต่ละวันแต่ละวันจริงๆเราก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกเราเอาไปเก็บใส่กระเป๋าไว้เฉยๆสามเหรียญครับ มีนิดหน่อยเป็นเหรียญเป็น coin <laughs> เป็นเซน โอเค แต่ว่าน่าจะได้ประมาณ ยี่สิบยี่สิบกว่าเหรียญแหละ เออยี่สิบสามสิบกว่าเหรียญเพราะว่ามันมีกระป๋องแล้วก็มีขวด โอเคค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะด้วยความที่ว่าเราจั่วหัวคลิปว่าเมียฝรั่งเก็บขวดขายลำบากจริงไหมในอเมริกามีจริงไหมในอเมริกาเราจะขอบอกคุณผู้ชมว่ามีจริงก็คือตัวเรานะคะที่เราใช้คำพูดนี้คือตัวเราแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราก็เคยได้ยินมานะคะว่าโอ้ยคนที่มาอยู่อเมริกาบางคนก็ไม่ได้สบายหรอกมาก็มาลำบากบางทีก็มาเก็บขวดขายซึ่งตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยด้วยความที่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันเป็นมันเป็นอะไรที่อิสระเสรีใครอยากทำอะไรทำเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นต้องการที่จะทำอะไรฉะนั้นสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำความพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่ ไม่ใช่หนึ่งอาชีพอีกอีกเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนเป็นเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเป็นงานอดิเรกของเราก็ว่าได้ด้วยความที่ว่า เมื่อวันก่อนเราไปขายพวกขวดพวกเอ่อเป็นขวดเป็นกระป๋องน้ำอัดลมแล้วก็กระป๋องพลาสติกฉะนั้นด้วยความที่ตรงนี้นะคะคือเราจะมีที่เก็บขยะอันนี้ก็คือขยะพวกอาหารขยะทั่วไปตรงนี้เราจะไว้สำหรับเก็บพวกกระป๋องพวกขวดพลาสติกซึ่งพอมันเต็มแล้วเนี่ยเราก็จะนำออกมาข้างนอกซึ่งคุณผู้ชมตามเราไปดูจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเมียฝรั่งเก็บขวดขายมันก็มีจริงอะนะคะคือเราก็เคยได้ยินมาว่าบางคนเขาก็มาแล้วเขาก็มาขายมาเก็บขวดซึ่งอย่างที่บอกคืออาชีพทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่เนี่ยมันทำเงินได้ไม่มีใครเขาอายที่จะทำกินฉะนั้นตรงเนี้ยที่เราบอกคุณผู้ชมคือเอ่ออันนี้เป็นพวก ขวดพลาสติกขวดพลาสติกอันนี้คือขายได้นะคะพวกพวกขวดน้ำเปล่าอันนี้ก็คือขายได้อย่างนี้คือขายได้ตรงเนี้ยคือกระป๋องน้ำอัดลมกระป๋องน้ำอัดลมนี่ราคาค่อนข้างจะดีตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เหรียญต่อพาวนะคะหนึ่งพาวก็คือเอ่อ สองจุดสอง กิโลเป็นหนึ่งก็คือครึ่งกิโลก็คือหนึ่ง หนึ่งพาวถ้านั้นเท่ากับว่าหนึ่งกิโลก็ตกประมาณสามเหรียญเท่ากับสาม สาม เก้าตกประมาณร้อยกว่าบาทถ้าถ้าหนึ่งกิโลนะคะฉะนั้นมันมันจะเบา นะคะอันนี้ก็จะมีราคาดีมากส่วนตรงเนี้ยเราจะเอาไว้เก็บแก้วตรงนี้เราจะเก็บแก้วเก็บกระป๋องพวกกระป๋องอลูมิเนียมพวกนู่นนี่นั่นอันนี้เป็นพวกพลาสติกซึ่งถ้าเป็นขยะที่ ขยะที่แบบมันใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเราก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปคือขยะถังสีดำคือขยะเปียกพวกขยะอาหารถังสีฟ้าคือรีไซเคิลนะคะถ้าเป็นถังสีเขียวขยะทั่วๆไปพวกใบไม้แห้งเศษมงเศษไม้อะไรทั้งหลายทั้งปวงซึ่งพอถึงเวลามันเต็มแล้วเนี่ยเราก็จะออกไปวางไว้ข้างนอกแล้วก็เขาก็จะมีรถขยะมารถขยะเขาก็จะมาเก็บนะคะรถเขาจะเขาจะมาเก็บเขาจะแบ่งเป็นวันนะคะซึ่งรถขยะจะแบ่งเป็นสามชนิดเช่นเดียวกันขยะเปียกขยะอาหารขยะรีไซเคิลขยะทั่วไปรถแต่ละคันก็จะแตกต่างสีกันและเขาก็จะแยกประเภทเวลาเข้ามาเขาก็จะรับผิดชอบเฉพาะถังใครถังมันซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นเวลาเดียวกันฉะนั้นแล้วด้วยความที่ว่าที่นี่เนี่ยพอเราแยกออกเป็น พลาสติกกระป๋องอลูมิเนียมแล้วก็เป็นแก้วนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปคือราคาพวกอลูมิเนียมกระป๋องที่มันเป็นอลูมิเนียมเนี่ยมันค่อนข้างจะราคาดีตก ประมาณร้อยกว่าบาทต่อกิโลนะคะหมายถึงว่าที่นี่นะคะแล้วก็ ด้วยความที่ว่าเมื่อวานนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูว่าเรามีเอาขวดไปขายซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพวกพวก เศษเศษพวกพลาสเศษพวกพลาสติกพวกอลูมิเนียมพวกขวดพวกแก้วทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันมันค่อนข้างมีเยอะเพราะว่าคนอเมริกันเขาจะชอบทานชอบดื่มน้ำอัดลมกันนะคะอย่างที่บ้านเนี่ยลูกชายของสามีนะคะตื่นเช้าขึ้นมาเขาจะต้องดื่มน้ำน้ำอัดลม คือคือแทบจะไม่ดื่มน้ำเปล่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีแบบเป็นตู้เย็นก็จะมีเป็นน้ำเปล่าแล้วก็นู่นนี่นั่นเขาจะไม่ค่อยทานกันเขาจะไม่ค่อยดื่มน้ำเปล่าเขาก็จะดื่มเป๊ปซี่ดื่มโค้กดื่มอะไรซึ่งซึ่งแบบตัวเราเราไม่นิยมแล้วก็ถ้าอย่างตรงเนี้ยเขาก็จะมีเป็น ขวดเป๊ปซี่เป็นลังเลยเขาก็จะเอามาไว้เพื่อที่ว่าจะต้องเอาแบบแช่เย็นแล้วก็ตื่นมาทานเออตื่นมาดื่มเลยประมาณนั้นซึ่งทำไมคนอเมริกันเขาถึงแบบอ้วนเด็กบางคนก็คือกินพวก snack แล้วก็ดื่มพวกน้ำอัดลมฉะนั้นเอ่อมันก็ค่อนข้างที่จะ พูดยากเนาะด้วยความที่ว่าวัฒนธรรมของเขา ค่ะแต่ก็ที่พูดมาทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็คือว่าด้วยความที่ว่าวิถีชีวิตของชาวอเมริกันเขาดื่มน้ำอัดลมกันแทบจะทั้งนั้นเลยตื่นเช้ามาจนกระทั่งนอนบางคนแทบไม่ดื่มน้ำเลยนะคะฉะนั้นมันก็จะต้องมีพวกเศษเอ่อพวกขยะพวกเนี้ยซึ่งเราไม่ได้เอาไปทิ้งซะทีเดียวเราก็เก็บไว้อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมว่าแยกประเภทและเราก็นำไปขายซึ่งก็ได้เป็นเงินเป็นทองฉะนั้นคลิปนี้นะคะคำว่าเมียฝรั่งเก็บขวดขายมีอยู่จริงนะคะโอเคค่ะคือตัวเราเองค่ะ ค่ะแล้วก็อันนี้เรากับสามีพากันเอาไปขายนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีคนช่วย จริงๆตรงเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น Recycling Center อยู่ในศูนย์การค้านะคะ เขาก็จะมาช่วยเรา แต่ว่าคนส่วนมากที่นี่เนี่ยพอไปถึงเขาก็จะมีถังสีฟ้าอย่างที่เห็น ทุกคนก็จะเอาถังสีฟ้ามาแล้วก็เก็บขยะของตัวเองที่จากหลังรถ ไม่ว่าจะเป็นคนแก่ที่พอมีอายุอย่างเราคนหนุ่มคนสาว ซึ่งเขาแบบเก็บไว้ที่บ้านดีกว่าทิ้งไปเปล่าๆพี่ๆเขาก็จะเอามาขายเช่นเนี้ย ตรงเนี้ยก็คือข้างในเป็นที่ทำการของเขานะคะเขาก็จะเอาขยะแต่ละประเภทที่เราแยกให้ ไม่ใช่ขยะค่ะ เป็นพลาสติกขวด ขวดแก้ว แล้วก็กระป๋องอลูมิเนียมทั้งหลายทั้งปวง อันนี้คือราคานะคะ คือราคาที่เขาเขียนติดไว้ เขาก็จะมีบอกนะคะ แล้วก็ แต่ละที่เนี่ยเวลาทำการของเขาก็อาจจะไม่เหมือนกัน ที่นี่เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีคนงานเยอะนะคะ มีแค่คนคนเดียวค่ะ อันนี้ก็คือราคาอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปค่ะ ตรงนี้ก็จะมีราคาบอกให้นะคะ แล้วก็ขายทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้เงิน <laughs> ร้อยเหรียญเลย เต็มที่ก็ยี่สิบสามสิบเหรียญค่ะ อันนี้ก็ Recycling Center ค่ะ เป็นราคาของพลาสติกอลูมิเนียมขวดแก้ว แล้วก็พวกกระป๋องน้ำอัดลมค่ะ อันนี้เราก็ได้มาทั้งหมดสี่ สี่ถังสีฟ้านะคะ แต่ว่าเงินเราไม่ได้ดูกับแฟนเราหรอก แต่ว่าพอถามเขาเขาก็บอกอืมไม่เยอะ แล้วเขาก็หยิบสามเหรียญมาให้เรา ซึ่งจริงๆเนี่ยเราก็เก็บไว้เพื่อที่ว่าบางทีเราก็เอาไปซื้อนู่นนี่นั่น ถ้าสมมติว่าเราอยากได้อะไรที่แบบเราก็ค่อยๆเก็บทีละสองเหรียญสามเหรียญในกระเป๋าตังค์เหมือนเก็บเป็นขวัญถุงขวัญกระเป๋าประมาณนั้นค่ะ และนี่ก็คือวิถีชีวิต อันนี้ก็คือศูนย์การค้าเป็น Lowe's นะคะ Lowe's นี่คืออ่าเป็นห้างสรรพสินค้าปลีกของเขาที่อยู่แทบทุกที่ในสหรัฐอเมริกาในทุกรัฐเลยก็ว่าได้ แทบทุกเมืองนะคะ เหมือนกันกับ Walmart อันนี้เขาก็ถึงเวลาจ่ายเงินกันแล้วนะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมก็ดูว่าที่บ้านเราเราก็สามารถทำได้นะคะ แยกขยะแต่ละประเภท แล้วก็เขาก็จะมีออกบิลให้เสร็จ มีใบเสร็จแล้วเขาก็จะบอกเราว่าโอเคนะจำนวนจำนวนเงิน
เขาก็ขายได้เขาให้เรามาสามเหรียญในค่าแบบเหมือนเก็บ
ที่คุณได้จากการขายเท่าไหร่แล้วเขา
เก็บให้เขาในแต่ละวันแต่ละวันจริงๆเราก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกเราเอาไปเก็บใส่กระเป๋าไว้เฉยๆสามเหรียญค่ะ มีนิดหน่อยเป็นเหรียญเป็น coin <laughs> เป็นเซน โอเค แต่ว่าน่าจะได้ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบกว่าเหรียญแหละ เออ ยี่สิบสามสิบกว่าเหรียญ เพราะว่ามันมีกระป๋องแล้วก็มีขวด โอเคค่ะ อันนี้ก็คือแบบอยู่ในบริเวณเป็น shopping center ของเขานะคะ เขาก็จะมีมาตั้งเป็นแบบ recycle center ประมาณนี้ แล้วเขาก็จะแบบคนที่นี่เขาชอบดื่มเป๊ปซี่ ดื่มโค้ก ดื่มอะไรกัน เขาก็จะเก็บพวกขวด พวกกระป๋อง แล้วเขาก็จะเอามาแบบเอ่อมาขายกันนะคะ สะดวกสบายเปิด เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็น ยกเว้น เอ่อ คือเปิดทุกวันอะ อืม โอเค ค่ะ เอ้ย ได้ทิปตั้งสามเหรียญค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆที่เราอยากจะแชร์ความรู้ว่า คำว่ามาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยคือแบบมามันก็หลากหลายขึ้นอยู่กับว่าใครจะมามีอาชีพอะไรใครจะมาทำอะไร ซึ่งเอ่อเงินทองมันก็ถามว่าหายากไหมถ้าพูดถึงมันก็มันก็ยากแหละแต่ว่าถ้าเราแบบมีวิธีรู้จักที่จะทำบางอย่างเนี่ยดีกว่าเราทิ้งไปเฉยๆอย่างเช่นเราบอกคุณผู้ชมอย่างเช่นพวกขยะรีไซเคิลพวกนี้ที่มันสามารถเอามาทำเป็นเงินเป็นทองได้เราก็เอามาไปขายกันแล้วก็ คุณผู้ชมก็ อย่างที่บ้านเราประเทศไทยแล้วก็สามารถที่จะแยกขยะใช่ไหมคะแยกขยะเป็นขยะประเภทแต่ละประเภทออกไปถังเนี้ยถังเนี้ยแยกขยะไหนถึงเวลาเราก็เอาไปขายซึ่งอย่างที่บอกคือ แหล่งรับซื้อที่นี่เนี่ยเขาจะอยู่ใกล้ๆอยู่บริเวณเดียวกันกับที่เป็น เอ่อเป็นศูนย์การค้าเป็น shopping mall shopping center ซึ่งก็ไม่ได้ไกลจากบ้านเรานะคะแต่ว่ากว่าจะเก็บได้แบบ หนึ่งถุงดำสองถุงดำสามถุงดำนี่ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะเพราะว่าคนดื่มจริงๆเขามีแค่คนเดียวคือเด็กผู้ชายที่บ้านส่วนตัวเรากับแฟนเราจะดื่มน้ำมะนาวกับอ่าเป็นเป็นชามะนาวซะมากกว่ามันก็เลยแบบใช้เวลานานแต่ว่าพอไปขายทีนึงก็ได้ประมาณตีเป็นเงินไทยก็ตกประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทแล้วเมื่อวานเราก็ได้มาตั้งสามเหรียญนะคะโอเคค่ะยังไงก็ตามสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่แชร์ประสบการณ์ความรู้เล็กๆน้อยๆของคนอเมริกันที่เขาใช้วิถีชีวิตกับการกินการอยู่ของเขานะคะแล้วก็ คลิปหน้ามีเรามีอะไรที่น่าสนใจเราก็จะมาแชร์ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันแล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกครั้งขอบคุณอีกครั้งที่รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ